สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกนะครับผมสมศักดิ์ครับ ในการถ่ายทำวันนี้ผมจะพาผู้ที่พบเจอผมนะครับ มา ชม ไม้ที่ปลูกเข้าไว้ครับเป็นไม้ป่าครับปี ในการถ่ายทำครั้งนี้ครับเป็นไม้ป่าชื่อว่าไม้มะฮอกกานีฮะ ผมได้ปลูกเข้าไว้เมื่อ ประมาณ ฤดูฝนปีหกสามครับปีนี้ก็ปีหกสี่ฤดูฝนช่วงเดือน กันยาวันที่ยี่สิบสามเนี่ย ผมจะพามาดู ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ที่เห็นอยู่หน้าจอนี่เลยครับมะฮอกกานีครับ มะฮอกกานี ขนาดความสูงก็ ความสูงก็ประมาณสองเมตรสองเมตรเศษๆครับ ผมนำมาปลูก ไว้ในแปลงนี้สองต้นครับเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับ นำมาปลูกเข้าไว้นะครับนี่อีกต้นหนึ่งต้นนี้ประมาณเกือบเกือบสองเมตรครับ อ่าแล้วก็แตกกิ่งมี แตกกิ่งง่ามครับเป็นสองต้นคู่ขึ้นมา ในส่วนตัวมีความชอบไม้ชนิดนี้ครับเพราะว่ามีความเขียวดีมีความเขียวขจีดีและครึ้มดีในในในพุ่มของเขา ปลูกเข้าไว้ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับพอผ่านมาได้ได้มาสู่ปีหกสี่ตอนปีหกสามนะปลูกมาปลูกทิ้งเข้าไว้ พอมาปีนี้ปีหกสี่เดือน อ่าเดือนแถวแถวเดือนสิงหาเนี่ย ก็เห็นว่าไม้นี่ถูกกับที่ ก็เลยปีนี้ก็เลย เลยนำไม้มะฮอกกานีมาลงในแปลงมาปลูกเพิ่มอีกประมาณสัก ประมาณพันหนึ่งหรือพันเศษเนี่ยครับ ไม้ป่านะรวมๆกันนะแต่ว่ามีเยอะเยอะไปด้วยมะฮอกกานีครับ นี่นะครับ ปีหน่อยๆครับ ก็ถือว่าโตได้ครับในในในที่ดิน ดินออกเหนียวนิดเหนียวเหนียวเหนียวซุยๆครับ แล้วก็มีนี่ครับที่นำมาปลูกใหม่ ก็จะเป็น ขนาดนี้ครับนี่เพิ่งปลูกครับเนี่ย ต้นก็ประมาณสักสี่สิบเซนครับสามสิบสี่สิบเซน สี่สิบเซน ปลูกมาในในปีนี้ครับปีนี้เนี่ยพร้อมกับไม้มะฮอกกานีนะผมนำไม้ ไม้มาหลายชนิดมาลงปลูกนะ ที่ที่แมทกับพื้นที่เนี่ย ปลูกมาแล้วได้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย แมทกับพื้นที่เลยคือไม้ กระถินเทพาครับ แมทมากแล้วปลูกแล้วโตต่อเนื่องเลยครับแล้วก็ไม่มีซุดไม่มีอะไรเลย ต้นที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยประดู่ฮะ ผมปลูกใกล้ๆฮะนี่มะฮอกกานีตรงนี้ผมปลูกไว้สองต้นคู่กันตรงนี้นะฮะนี่ อันนี้เป็นที่ทางเข้าทางเข้าไร่ครับ ผมปลูกไว้ให้ให้เป็นเสาคล้ายๆเสาซุ้มประตูฮะ เป็นมะฮอกกานี แล้วก็ต้นนี้ผมเป็นคนปลูกครับ ส่วนต้นโน้นนะฮะเนี่ย ภรรยาเป็นคนปลูก นะครับปลูกไว้คนละต้นกัน แล้วก็ ตั้งใจว่าจะให้เป็นซุ้มตรงทางเข้า ขนาดไม้ที่ปลูกก็ประมาณนี้ต้นนี้ถือว่าโตหน่อยนะต้นนี้ประมาณ ห้าหกสิบ เซนเห็นว่าต้นใหญ่ก็เลยเอามาทดเอามาปลูกไว้ข้างหน้าเพื่อที่จะได้ผ่านไปผ่านมาได้ดูบ่อยๆ นะครับสำหรับเรื่องราวของไม้มะฮอกกานีฮะที่ผมนำมาปลูก นะครับก็ให้ผู้ที่ ติดตามหรือผู้ที่พบเจอกันได้ชม ได้ดูเผื่อสนใจจะนำไป ปลูกไว้ในบ้านสักต้นสองต้นหรือว่าหลายๆร้อยต้นก็ หรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ ผู้ที่สนใจจะปลูกไม้เพิ่มขึ้นครับผม ก็จะจบเรื่องราวของไม้มะฮอกกานีฮะ ไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว ปีหน้าหรือโอกาสหน้ามีโอกาสผมจะมาถ่ายทำให้ดู ในไม้ปีมะฮอกกานีต้นนี้ในปีที่สองแล้วก็ชุดที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยฮะชุดที่ปลูกใหม่ๆนี้ในปีที่ในปีที่หนึ่งเต็มปี ไอชุดเล็กนี่ปีที่หนึ่งเต็มปี ไออันนี้ก็ ต้นต้นนั้นก็ปีที่สองเต็มปีฮะถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะพาติดตาม ชมกันอีกครับผมแล้วก็มีไม้อื่นๆอีกครับ ผมจะจบไว้ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ